สวัสดีครับวันนี้มารีวิวการต่อภาษีของเจ้า Mu-X นะครับในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ อันนี้ผมมาต่อที่ต่างจังหวัดนะที่บ้าน นี่ครับปีสองห้าหกหกนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับอันนี้นี่มัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดเก้าแปด นะครับ ซีซี ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ค่าบริการก็ ยี่สิบสี่ บาท อันนี้เราไปต่อเองที่ขนส่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ให้ร้านต่อให้ก็น่าจะ มีค่าบริการเนาะอาจจะแล้วแล้วแต่ร้านนะครับ นี่ครับภาษีก็อยู่ที่สองสี่เก้าสองอันนี้ไม่รวมพรบนะ ถ้ารวมพรบน่าจะอยู่ที่ สองน่าจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะไม่ใช่ น่าอยู่ที่ สามพัน นะครับ เพราะว่าพรบมันหกร้อยสี่สิบสองบาท นะของผม รวมๆแล้วก็ประมาณ สามพัน นะ นี่ครับสำหรับการต่อภาษีของเจ้า Mu-X นะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับก็อยู่ที่ สำหรับภาษี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท แล้วก็ตัวพรบก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง บาท ส่วนค่าบริการนี้ก็แล้วแต่ ร้านนะ ร้านที่รับต่อนะครับถ้าเราไปต่อที่ศูนย์บริการไอศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ที่ขนส่งเองก็อยู่ที่ นี่ครับ ยี่สิบสี่ บาทแล้วก็ค่าบริการตรงต่อพรบก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าบาทเหมือนกันนะ นี่ครับสำหรับการต่อภาษีของเจ้า Mu-X ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสอง บาท อันนี้กรณีที่เราไปต่อที่ขนส่งเองนะก็จะไม่มีตรงนี้ มีอยู่แต่ว่าก็จะบวกเพิ่มอีกถ้าให้ต่อให้ร้านต่อให้นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับภาษีก็อยู่ที่ สองสี่เก้าสอง อันนี้ไม่รวมพรบนะ ถ้ารวมพรบน่าจะอยู่ที่ สองน่าจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะไม่ใช่ น่าอยู่ที่ สามพัน นะครับเพราะว่าพรบมันหกร้อยสี่สิบสองบาท นะของผม รวมๆแล้วก็ประมาณ สามพัน นะ นี่ครับสำหรับการต่อภาษีของเจ้า Mu-X นะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับก็อยู่ที่ สำหรับภาษี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท แล้วก็ตัวพรบก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง บาทส่วนค่าบริการนี้ก็แล้วแต่ ร้านนะ ร้านที่รับต่อนะครับถ้าเราไปต่อที่ศูนย์บริการไอศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ที่ขนส่งเองก็อยู่ที่ นี่ครับ ยี่สิบสี่ บาทแล้วก็ค่าบริการตรงต่อพรบก็น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าบาทเหมือนกันนะ นี่ครับสำหรับการต่อภาษีของเจ้า Mu-X ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสอง บาท อันนี้กรณีที่เราไปต่อที่ขนส่งเองนะก็จะไม่มีตรงนี้ มีอยู่แต่ว่าก็จะบวกเพิ่มอีกถ้าให้ต่อให้ร้านต่อให้นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้